บอกอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าทน อ้าว สำหรับพี่นาคเล็กนะครับผม เอาครับวันนี้นะครับในเวลาอันเป็นมงคลนะครับที่เรานะครับจะได้ขึ้นพระนาคของเรานะครับรอบหมู่บ้านนะครับและก็นำไปทีพัทธสีมานะครับเอาพี่น้องเตรียมหมอของซอยกันนะครับ
อาราขาดีๆนะนะผู้ใดถืออันเล่าขางคนน่ะ